สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นแม่อ้วกสายหูดีกัน มันจะเป็น perk ที่จะทำให้เราได้ยินเสียงคนเจ็บดังขึ้นกว่าเดิม และแน่นอนครับเกมไหนมีแม่อ้วกก็เจ็บกันทั้งเกมอยู่แล้ว ฉะนั้นเกมนี้เราก็จะใช้เสียงในการหาคนครับ ตัวนี้เลยครับเสียงแหบดัง เราจะได้ยินเสียงคนเจ็บดังขึ้นมากกว่าเดิม 50% แล้วก็ได้ยินเสียงหายใจดังขึ้น 25% ครับ บางทีจุกในแมสทึบเราก็เดาทิศทางได้ง่ายกว่าเดิมฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีในการได้ยินเสียงเนาะ แล้วผมก็เอา perk ช่วยไล่มาตัวหนึ่งครับ การสลายตัว ถ้าเกิดว่าเซอร์บาดเจ็บแล้วผ่านไปแล้ว 3 วิ perk นี้จะทำงานครับเป็นเวลา 20 วินาที ทุกครั้งที่เซอร์กระโดดข้ามไม้ตอนที่ perk นี้ทำงานอยู่ ไม้นั้นก็จะแตกทันทีครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น perk ถ่วงเครื่องครับ ผมจะเอากระทืบเครื่องแล้วความคืบหน้าลดเร็วขึ้น 150% มา แล้วก็ระเบิดปะทุเนาะ ในส่วนของ add-on ผมจะเอาเจ็บทั้งเกมด้วยการติดเชื้อไว้ที่เครื่องนานขึ้นครับ ก็จะมีนิ้วเท้าขาด มันจะทำให้เซอร์ที่แตะสิ่งของอยู่ติดเชื้อเร็วขึ้น 50% ส่วนอีกตัวเชื้อจะอยู่บนสิ่งของนานขึ้นไปอีก 30 วินาทีครับ โอเค ที่พกไปก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ลานของเก่า ได้ด่านดีอยู่นะทุกคน เอาเริ่มแรกก็พ่นไว้ก่อนเลยครับ เราติดเชื้อวัตถุนานขึ้น เหมือนว่าเครื่องก็เรียงดีด้วยนะ เนี่ยใกล้กันอยู่ทุกคน เครื่องก็สวย พ่นไปก่อนเนาะ เจอใครไม่ต้องสนใจนะทุกคน พ่นไปก่อน มีร่องมีรอย เจอน้องเชอริวครับ เอาไว้ก่อนเนาะ โอเค เหมือนเราจะพ่นครบทุกเครื่องแล้วนะ ใช่ไหม น่าจะครบแล้วล่ะครับ หรือเปล่าวะ อันนี้ยัง อ่ะสวัสดีครับ ลุยทุกคน ไล่เลย พับเลยลูก เอาเว้ย แข่งนิดหนึ่งเนาะ จังหวะนี้ต้องพับแล้ว ก็ยังไม่พับ ตีเลยดีกว่ามั้ง หนึ่งแผลไปครับ อุ๊ย จังหวะนี้ติดเชื้อทุกคนแล้วทุกคน สวยแบบนี้ ปุ๊บ หลอกไปทีนึง นั่นแน่ เมื่อกี้เหมือนเขาจะหยุดกดขวดทุกคน เขายังไม่ติดห้ามคิวอ่ะ กดได้อยู่ อ่ะ ได้แขวนแรกน้องเชอริวครับ จังหวะนี้เจ็บ4ปุ๊บ ถูกต้องครับแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บอ้วกแดงเลย แปะระเบิดประทุไว้ก่อนเนาะ สวย นี่ไงปั่นอยู่นี่ไง แต่ไม่ค่อยแรงมากนะ เหมือนจะปั่นคนเดียวหรือเปล่า อ้าว เติมครับน้ำแดง เหมือนจะมีคนวิ่งไปช่วย ทันไหม เอ้ย แต่ขอบิดแล้ว อ้วก อ้วก เอ้า โดนด้วยว่ะ <laughs> อ่ะ สลับที่กันเลยเนาะ ปึ๊บ โอเค แขวน2น้องวีครับ ตรงนู้นติดเป็นที่เรียบร้อยครับ1เครื่องแปลว่า ปั่น2ก่อนไหมตรงนั้นน่ะ ใช่เปล่าวะ มั่วแล้วผม อ่ะแปะไปก่อนเนาะ เอ้ยเอาลืมระเบิดปะทุทุกคน ลืมดูมันคูลดาวน์อยู่ เจอใครเอ่ย เรียบร้อยครับ เป็นน้องเอด้าเนาะ เนี่ยทุกคนถ้าเขาเจ็บกันทุกคนมันก็ง่ายอยู่ครับถ้ามีอ้วกแดงนะ ปึ๊บ มีคนล้างหน้าไป1งั้นพ่นอ้วกทิ้งไว้ก่อนครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีคนมาแตะ โอเคได้แปะระเบิดปะทุแล้วครับ เหมือนเป็นน้องเชอริวนะเมื่อกี้ นี่เราก็เดินเดินแถวๆช่วงกลางไว้ครับทุกคนเครื่องใกล้กันอยู่ค่อนข้างได้เปรียบ อันนี้ใครรอยใครเอ่ย ขาวๆแบบนี้มีอยู่คนเดียวฮะ น้องเซเบอร์ หลอกไปทีนึงก่อน เรียบร้อยเนาะแบบนี้ หมาบเข้าให้ ถูกต้องครับ โอเค คนละเฟส2เฟส อันนี้มีแจ้งเตือนมาที่เรานะ เขากดเช็คได้ครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาที่เรา เป็นน้องเอด้าเนาะเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บหนึ่ง โอเค รอบนี้ไม่ลืมฮะ มีของดีใช้ก็ต้องใช้ให้คุ้ม อ่ะ แน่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  <laughs> พยายามมาแตะตลอดเลย balance ไหมเนี่ย เอ้าไม่มีครับอุ้ยไม้ก็ไม่มีเหมือนกัน โคตรสวย โอเค เฟส2น้องเอด้าครับ แล้วทำไมไม่มีใครมาช่วยอ่ะ มีโอกาสช่วยไม่ช่วยฮะ เดี๋ยวเรารอเฟส2เลยแล้วกันเนาะ คนมาช่วยน่าจะเป็นน้องวีทุกคน อ้าวน้องวีไปช่วยนู่นแล้ว เฮ้ย ตายากคมคม <laughs> เอาเฟส2ไป เรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็ได้เฟส2 3คนเลยจังหวะนี้ ปุ๊บ ถูกต้องครับ ช่วยกันเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ที่อยู่นี่น้องวีเนาะ นั่นแน่ โอเคเจ็บแล้วครับ ไม่ต้องตีให้ฉีก ตีทีเดียวก็ล้ม สวยครับแบบนี้ อันนี้น้องวีก็เฟส2เฟส2ทุกคนเลยครับ จังหวะนี้ล้างหน้ากันละนาว ปึ๊บ อยู่ๆก็เป็นคนรักสะอาดกันเนาะ อ่ะได้เวลาครับ เติมน้ำแดงหน่อย จังหวะนี้ใครก็ได้ ใครแวบๆ อ่ะสวัสดีครับแล้วก็เจอคนเจ็บไง สวย ผมว่าอาจจะมีแทงหลังนะเขาเป็นขาแมงมุมครับเอาไว้ก่อนก็ได้ สวย ถูกต้อง ล้มสองไปเลยครับจังหวะนี้ เออ ลุกขึ้นมาเฉยเลย เอ้า มีโบโล่ด้วย โอ้โหไม่ธรรมดาครับ มีของก็ไม่บอก อันนี้ใคร น้องวีโอ้โหเพิ่งล้างหน้ามาเจ็บอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ติดเชื้ออีกแล้ว เอ้ย เอด้าลุกขึ้นมาอีกแล้วทุกคน อะไรวะ เอ้าจกเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ยมีคนช่วยเอด้าไวจัง นี่เปล่าคนช่วย โอเคไปหวานเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ไงน้องเอด้า ว่าไงลูกมาบล็อกเหรอ อ้วกไป ไม่ต้องฉีกไปไหนหรอกอยู่กันที่นี่แหละ ปุ๊บ ขาสวยๆเห็นขาแล้ววิ่งหนีเลย <laughs> เรียบร้อยเนาะจังหวะนี้ ถูกต้องครับ เก็บแต้มไป เฮ้ย เอ้าข้ามน้ำตังเฉย เอ้าลุกขึ้นไปเหรอ โอ้โหอะไรวะ <laughs> ทุบเครื่องแป๊บเดียวเองอ่ะ เออ โอ้ขยันลุกจังวะ เอาอะไรมาครับลูก เดี๋ยวอุ้มเลย แหม ปล่อยนอนไม่ได้เลยฮะ ปล่อยนอนนี่ลุกตลอดเลย โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ้าว ล้างหน้าต่อหน้าต่อตาเลย เป็นน้องเซเบอร์ครับ ไม่รอดนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ยไม่โดนเฉย โอเค มันต้องอมนานๆหน่อยเนาะ แล้วก็มีคนเรียกด้วยไง <laughs> น้องสู้อยู่ฮะน้องปั่นอยู่ ยังสู้อยู่ทุกคน อ้วกไป ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่ตรงนี้แหละ อ้วกเฉลียงไม่โดนเลย เฮ้ยที่จุงนี้ดีนะมีหน้าต่างให้ด้วยครับ พับกี่โมง เดี๋ยวรอให้เจ็บครับทุกคน เราไม่ต้องรีบก็ได้ เรียบร้อยดีถ้าพับก่อนแบบเนี้ย เจ็บแล้ว เรียบร้อยไม้แตก <laughs> สวยครับ ถูกต้อง แจวหลบเนาะ เอ้า พนมมือฮะท่องตาม
Danica Vingia Asapome.
อาซาปูเบ อ้วก อ้วก <laughs> โอ้โหเอาขวดมา3คนฮะไม่ได้ใช้ได้เป็นด่านเกมทุกคน ไม่ดี ไม่ดีเลย มันโอ้โห ไม่เหมือนจะดีนะทุกคนแต่ว่าไม้มันเยอะสำหรับเราอะ ยกเว้นถ้าถืออ้วกแดงอยู่นี่โอเคอยู่ฮะ แต่อ้วกแดงบางทีเจอพวกวนๆก็ไม่ไหวนะ มันอ้วกไม่โดน มันต้องโล่งๆแบบเมื่อกี้ฮะเอาเรื่องอยู่ถ้าเมื่อกี้ เหมือนมีคนปั่นเลย ไม่สนใจครับ ไปต่อเราอะ เอาลืมไปแล้วพ่นไว้ตรงไหนบ้างวะเนี่ย ข้างล่างนู้นอย่างเนาะ ตรงนี้ก็มาปั่นแล้ว เฮ้ยเซฟอยู่นะตีเนี้ย นี่วิ่งออกไปแล้วครับ ใช่ปะวะ แต่ยังไม่เจ็บเอาไว้ก่อนเนาะ เซฟอยู่นะไปตรงไหนคนก็วิ่งออกตลอดเลย ข้างบนมีเสียงคนเจ็บ เจ็บอยู่คนเดียวจริงอะเอาจริงดิ คือไม่ปั่นเลยฮะมีแต่น้องเชอริวปั่นเนี่ย คือไม่อยากไล่สุดทุกคนถ้าไล่สุดเดี๋ยวเขาพาเราไปจุก มันจะนาน เอาเว้ยไม่ปั่นจริงๆว่ะ เอาดิหน่อยเนาะ ปุ๊บ จัดไปฮะน้ำแดง ขอแค่ให้ได้เจอ นี่ไงมีเสียงมีเสียงครับ อันนั่นแน่ จ๊ะเอ๋ น้องเซเบอร์ครับ มันทะลุป่าวะ ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยซะด้วยทะลุหรือเปล่าวะ ทะลุแหละขวานยังทะลุเลย เฮ้ยพับแล้ว โอ้โห กลับมาสไลด์ไหม อุ๊ย perk หยุดทำงานแล้วครับ โอเคแต่ก็ได้อยู่ดีเนาะ ปุ๊บ จะเสร็จแล้ว ใครวะเมื่อกี้ เดี๋ยวรอระเบิดประทุก่อนฮะ โอเคแปะเอาไว้เนาะ ไปพ่นอ้วกต่อทุกคน ทำไมเขาไม่ติดเชื้อกันเลยวะ จะ save กันไปไหน เนี่ยมีแต่น้องเชอริวเนี่ยน้องเชอริวก็ปั่นสู้อยู่คนเดียวเนี่ยคนอื่นเงียบเลยฮะ ไม่ปั่น เฮ้ยไฟแลบตรงนู้น โอ้โห มันหายติดเชื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เครื่องนั้นน่ะ เอาน้องเชอริวนี่แหละ พับลูก ถูกต้องครับ โอเคโดดเลย สวย เดี๋ยวเราเอาไปแขวนใกล้ๆเครื่องฮะ มันมีเครื่องแรงตรงนี้เนาะ นี่ไงมีเสียงคนปั่นระเบิดด้วยโอ้ยระเบิดใหญ่เลย ปึ๊บ เมื่อกี้น้องเซเบอร์ก็แตะเครื่องแล้วป่ะ เดี๋ยวเราเอาน้องเซเบอร์ phase 2ครับ ดูแล้วเราห้ามประมาทเลยในเมื่อเขาก็ไม่ประมาทเหมือนกัน เอ้า มีไม้ทุกคน พังไป ไม้ safe เนี่ยพังไปเลย โอ้โหฉีกไปทางนู้นฮะ แต่เรากลับเครื่องเดิม นี่ไงมาปั่นทุกคน แปะไปก่อนเนาะ หลอกได้ปะวะ ปึ๊บ เอาอยู่คนละมุม เกือบได้เกือบได้ ตรงนี้ก็มีไม้เนี่ยไม้วนดีๆทั้งนั้นครับ เฮ้ยทันดิ ทันดิ โอ้โห ขอบคุณครับ ยากทุกคน เราไม่ล้างหน้ากันด้วยนะ เฮ้ย ตายยากคมคม มีไม้อีกแล้วทุกคน ครับลูก ขอบคุณครับ ต้องป่วนๆเครื่องหน่อยนะ เนี่ยเราเดินแถวนี้ก่อนก็ได้ครับ เครื่องมันอยู่ใกล้กัน ไม่ต้องไปไหนไกล แต่เครื่องนี้ดิ มันจะล็อกซะก่อนฮะ เวลาเอาระเบิดปะทุมา <laughs> เครื่องมันล็อกไวมากทุกคน เหมือนไม่มีนะบาลานซ์ โอเค เอาเฟส2ได้เลยนี่ตรงนี้ โอ้โห มีไม้อีกแล้ว เจริญพรนะ เฮ้ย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  นั่นแน่ <laughs> มีใจยากกับเขาด้วยเนาะ ปึ๊บ ถูกต้องครับแบบนี้ ตัดคนได้ก็จะรีบตัด โอ้โห ปั่น2เนาะ โอเค เคลียร์ไม้ไปครับ แล้วก็แปะระเบิดปะทุ ถูกต้องครับ เนี่ยเขาดึงเราออกว่ะ เฮ้ย มีเสียง เหมือนแอบปั่นไว้ป่ะ แอบปั่นไว้ หลายๆเครื่องอะ แบบจังหวะว่างก็ปั่นเครื่องนี้ พอว่างจังหวะนี้ก็ไปปั่นเครื่องนู้น แบบนี้ป่ะ ดูแล้วเล่นดีฮะ ตี้นี้ งั้นเราห้ามประมาท เราก็จะเดินวนๆแถวนี้แหละ นี่ไง ดูดิ เขาว่างเขาก็แตะเครื่องไปเรื่อยเลยอะ เซเบอร์น่าจะมีแทงหลังเนาะ ขาแมงมุม แต่เราตีเอาระเบิดปะทุก่อน ตายยากไปดิลูก ตายยาก เอ้ย ชัวร์ครับ มีแทงหลังชัวร์ไม่ยอมกดใช้ แต่ก็ได้ระเบิดปะทุครับทุกคน ใครอ่ะ อ๋อ วิกตอร์ทุกคน ผมก็ว่า เครื่องมันหายติดเชื้อไปแล้วครับ โอ้ย ไม่โดน แต่ดูแล้วคงไม่แตะเครื่องเก่าหรอกครับ เขาไม่ยอมติดเชื้อเลย เดี๋ยวเราไปแปะระเบิดปะทุก่อนเนาะ ถ่วงเครื่องหนักๆครับ เกมต้องป่วน เพราะว่าถ้าเดินไปตรงนั้นมันมีที่จุกอยู่อ่ะ มันยังวนได้อยู่รอบสองรอบฮะ ผมจะไม่ยอมเด็ดขาด เฮ้ย นี่ไง โอ้โห เครื่อง 99 ฮะ ผมว่าเขาน่าจะอ่านผมออก เขาเลยเก็บเครื่องนี้ไว้ พยายามมาปั่นเครื่องตรงนี้ออกให้ได้ก่อนเนาะ ดูดิ คือเขาปั่นเสร็จแล้วนะ เขาไม่ปั่นต่อฮะ ทั้งๆที่เครื่องนั้นผมก็ไม่ได้อ้วกไว้ด้วย เอาเรื่องฮะตี้นี้ เรียบร้อยฮะแฟลิกไม้เมยเราไปหมดแล้ว อ้าว เจริญพรฮะทุกคน <laughs> ก็นึกว่าไม้ไปหมดแล้วตรงเนี้ย ไม้อะไรเยอะแยะเนาะแล้วไม้มัน save ด้วยนะประเด็นน่ะ อุ้ยกระทืบไม่ได้แล้ว โอ้ตรงนี้ไม่เอาครับ เราต้องเลือกอะไรที่วน2รอบ3รอบผมจะไม่ไป อ้าวมี balance ฮะ โอ้โห ไม้โคตรเยอะเลย เอา ไข่จุกเราไม่เล่นด้วยฮะ เราจะป่วนเครื่องเท่านั้นเลย คือได้ยินเสียงไอตลอดเลยนะ เสียงไอตรงนู้นทีตรงนั้นดีแต่ว่ามันต้องอยู่ที่เครื่องฮะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ถ้าล้มคนหนึ่งนี่ระเบิดบึ้มบั้มเซมเบ้เลยนะ ดูเขาพาเราไปดิ เนี่ยตรงนี้ผมไม่อยากไปฮะ ดูดิ วนไม้ละ2รอบก็พอแล้วนะถ่วงเวลาได้เยอะเลยแหละ เอา เติม ให้รู้กันไปฮะ ไม่ยอมล้างหน้ากันในพวกนี้ ติดเป็นที่เรียบร้อยครับอีกหนึ่งเครื่อง แล้วเครื่องนั้นมันล็อกแล้วด้วยนะประเด็นอะ เฮ้ยทำไมมันพุ่งอะ เมื่อกี้เหมือนตัวพุ่งๆตัวไหลๆ เอ้ามีคนข้างล่างเฮ้ย อ๋อโอ้โหกาติดพร้อมกัน3เครื่องครับ เรียบร้อยดิ <laughs> เรียบร้อยดิ อุ้ยเกือบไปแล้ว คือเมื่อกี้ติดเสร็จใช่ไหมเขาก็ไปแตะเครื่องที่ล็อก แล้วเครื่องนี้เกือบติดเนี่ยเซเบอร์เลยฝืนครับ เกือบไปแล้ว โอ้โห ฉลาดปั่นฮะปั่นทิ้งปั่นขว้าง โซนเครื่องยากเลยเนาะ โอเค แต่เครื่องยังอยู่ใกล้กันอยู่นะ นี่เครื่องก็ยังอยู่ใกล้กันอยู่ ได้อยู่ทุกคน อ่ะอ้วกไว้ฮะ เดี๋ยวแปะไว้ด้วยแปะไว้ด้วย Play safe ลงไปเฝ้าคนฮะจังหวะนี้เราต้องเฝ้าทั้งคนทั้งเครื่อง เฮ้ยแฟลิก แอบโดดลงมาใช่ไหม อ้วกไป ไม่ต้องให้ไปไหนทุกคน อยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าตรงนี้มันแรงสุด ขอส่องหน่อย ยังไม่มาเนาะ เฮ้ย นิดๆหน่อยๆก็จะแตะเนาะ เมื่อไหร่จะเจ็บ ใครมาไอข้างหลังวะ เมื่อไหร่จะเจ็บพ่อ เจ็บแล้ว ขอบคุณครับ จังหวะนี้สไลด์ไม่แตกทุกคน ได้แผลแล้ว โดด สวย เอ้ย โอ้โห มีไลท์ฮะ ไอ้พวกนี้ชอบให้ความหวัง งอนแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูเครื่องข้างบนก่อน ผมได้ยินเสียงคนไอข้างบน นี่หูเราดีฮะ มีสะดุ้งปั่นแตกด้วยนะเมื่อกี้ นี่ยังมีเสียงลุงอยู่ คมคม ใจร้อนไปทุกคน จังหวะนี้ต้องพับแล้ว ขอบคุณครับ เฮ้ย ขึ้นข้างบนก็เรียบร้อยดิ ขาตายชัวร์ทุกคน หมาบเข้าให้ลุง สวยครับ ไม่มีใครเนาะตรงนี้ แขวนก่อนเลย หัวมุม ปึ๊บ ถูกต้องครับ เครื่องนี้แทบดับอะทุกคน จาก 99 อะ ผมว่ามีเครื่อง มีเสียงข้างบนฮะ เป็นเสียงผู้หญิงเนาะ น้องเชอริว จ๊ะเอ๋ อ้าว อยู่ๆก็เดินหลง เดินดีมาทั้งเกมฮะ มันหลงท้ายเกม จังหวะนี้ก็เหลือลุงกับแฟลิกแล้วเนาะ ปึ๊บ ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งท่าน ว่าไงลุง มัน คมจังวะ เมื่อกี้เป๊ะมากเลยนะ แล้วคือสภาพแบบเหมือนไม่มองหลังอะ ผมเห็นเหมือนไม่มองหลังผมก็ตี จ๊ะเอ๋ฮะ เอาหูเดิน โอเค อ่ะ นี่ไงฮะ อีกรอย ไม่ยากแล้วครับทุกคน หูเราดีด้วยนะ รอยก็เห็นหูก็ดี ไปตรงไหนรู้หมดนะฮะ นี่ไง นี่ขนาดเดินมายังได้ยินเสียงไอและรอยเลือด ต้องพับแล้วพ่อ เก็บบัตรลัดรัวๆครับ ไม้ไม่ต้องพัง พับ ถูกต้องครับผม สวย ไม่ทันเฉย บัตรละ2ฮะ3ไปเลย3ไปเลยจังหวะเนี้ย โอเค3ครับ เรียบร้อยเนาะ สวยงาม โอเคฮะ พนมมือ ท่องตามครับทุกคน
Adanika dingia asapume.
อาซาปูเบ ตีนี้เอาเรื่องเลยนะโอ้โหเดินโคตรป่วนเลยอะ ปั่นเครื่องโคตรดีฮะตาเนี้ย โอเค mission complete ครับทุกคนเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ